กินใหญ่เลย โหน้องเต่าเพียบเลย นี
นี่ไงแจก่ฟรี
อะไรจ๊ะ แจกฟรีเหรอ
แจกฟรีอ่ะ
แล้วจ่ายเงินตรงไหนอะ <laughs> เต็มศาลาเลยครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วัดกลางบางแก้วนะครับจังหวัดนครปฐมนะวันนี้เรามีทริปกับเพื่อนๆนะฮะมาทำบุญไหว้พระกันนะครับมาดูว่าวัดนี้สวยงามแค่ไหนนะครับบรรยากาศยังไงลองชมกันเลยครับผม
กราบไหว้พระเจ้าสัวองค์ขอให้พรทั้งหลายที่ท่านขอจงประสบกับท่านสมปรารถนาทุกคนเมื่อท่านความเจริญ ทุกสิ่งประสบใจ ในบุญกุศล ที่ท่านอุทิศโอกาสมาณที่
วัดกลางบางแก้วนะครับเป็นวัดที่สวยงามมากเลยครับมาเห็นด้วยตากับตัวเองครับผมว่าว้าวเลยนะฮะ
วัดสวย
วัดสวย
โบสถ์สวย
โบสถ์สวย เย็นอะอยู่ในวัดแล้วเย็น ไม่ร้อนนะฮะ
ก็มันล่มไง
<laughs> พื้นนี่เย็นเย็นเจี๊ยบเลยอะพื้นกระเบื้องที่เรานั่งกันอยู่ตอนนี้ หลังจากที่เราไปไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วนะครับเราก็มาพักผ่อนกับบรรยากาศที่คาเฟ่นะครับบ้านบัวคาเฟ่นะครับเพราะว่าผมดูรีวิวว่าน่าจะสวยนะก็เลยมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในแล้วก็ไปสั่งอาหารกินกันนะฮะว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับเนาะ หิวใช่ไหม
อืม
เราไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง
ขอให้เปิดประตูดิ
Lady First
ดีมาก
เชิญค่ะ
แกกินด้วย
เชิญค่ะ เห็นของหวานไม่ได้เลย ไงคะ
หนึ่ง
คันนี้จะกินอะไร นี่เค้กก็มี นั่ง มีอะไรน่ากินบ้างคะ หิวอะ ชามะนาวเย็น ตรงนั้นมีปะตรงนี้มีตรงนี้
อืมมีบันได
พาคันนี้มากินคาเฟ่ นครปฐมนะลูกนะ น้ำชามะนาวนะครับ ชิมก่อน ตาตื่นอีกเลย เปรี้ยวหวาน ไป อันนี้คืออัญชันน้ำผึ้ง อันนี้คืออัญชันน้ำผึ้งมะนาวโซดานะครับ ลองดู
มีคนไหนอ่ะ
ว้าว
ทำไมอ่ะ
อร่อย
ไอ้ล่างคืออะไร
อันล่างคือ น้ำมะนาว
แต่ไม่คนเหรอ
อัญชันเขาห้ามคน
คน <laughs> เธอไม่คนแล้วเธอก็กินแต่น้ำมันชันข้างบนอย่างเดียวดิ
อร่อยดีนะ
ต้องคนเลย
คนนะ คนอ่ะ อันนี้ต้องคนนะ
อืมเป็นโซดาอยู่ข้างบนได้ชนมา
อ่ะชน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 แก้วเอ้
อืม
ชิมแล้ว
คนแล้วรสชาติจะเป็นอย่างนี้ แต่เธอเมื่อกี้เนี่ยเธอน้ำผึ้งมะนาวอย่างเดียว
อันกินของเขาเลย แบบตื่นเลย ตื่นเลยจากง่วงๆนี่ตื่น <laughs> ตื่น
เปรี้ยว
เปรี้ยว โอ้มาแล้วขอบคุณครับ ปีกไก่ทอด กะเพราปลาหมึกนี่ ปีกไก่ทอดครับ ลองชิมก่อน ร้อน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  ร้อนกินไปเลย ว้าว
กรอบ
ถ้าปากพองนี่ฮานะ
อืม ไม่มีค่ะมันร้อนแต่ไม่ได้ร้อนมาก
อ๋อเราไปเป็นไงฮะรสชาติ พอกินได้ไหม
จะทำคุณท้องเลย
ทางบนท้องเหรอบนท้องรสชาติเพี้ยนเหรอ
อืมได้
เห็นทีผมต้องกินเองแล้ว นี่ครับจุ่มจิ้ม จุ่มน้ำจิ้มก่อน กรอบมาก แป้งกรอบมากเลย นุ่มแป้งกรอบ นี่
โอ้
บางทีเราต้องใช้มือแล้ว <laughs> ใช้มืออร่อยกว่าเยอะ นี่กะเพราปลาหมึก
พริกน้ำปลาต้องมาก่อน
พริกน้ำปลาต้องมาก่อน
ตามด้วยกะเพรา เอานี่ดีกว่า
ตักเลยค่ะ
โอ้ย
ปลาหมึกเน้นๆ
เผ็ดนะ
เผ็ดเหรอ แต่แซ่บปะ นี่
แซ่บไหม
อืม ตามด้วยแตง <laughs>
อืม ดับเผ็ด
ได้อยู่
อืมเธอกินอันนี้
เอากินหมดเลยผักพวกนี้ ถ้าเป็ดไฟแล้วก็มีชามะนาว อืม ตำไทยมาแล้วอุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เทนเอง
ได้ ทานที่นี่นะคะ
อืม
ค่ะ
กรอบมาก
มะกอก
มะละกอกรอบมากครับถ้ากรอบนี่คืออร่อยมากเลย อืม ลองกินกับไก่ทอด <laughs> ลง เดี๋ยวลงไปนั่งด้วยเนี่ย เออ ถ้ามีหมอนได้เลยเพื่อน โอ้ลมเย็นชอบเลย เดี๋ยวเราไปจุดด้านหลังดีกว่าฮะน่าจะเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะที่เขาชอบมาถ่ายรูปกัน เฮ้ยมันสูงเปล่าวะ มันสูงเปล่าวะ ไม่ คือกลัวขึ้นไปแล้วกูก็หงายเงือบไอเนี่ยมันก็จะหงายตามป่าวะ ไอ้กูไม่กล้าขึ้นแล้วอ่ะ <laughs> ไอ้มันสูงมากเลย <laughs> ไม่เอาไม่กล้ายืน <laughs> คือมันสูงมากเลยแต่ผมถ่ายดูว่ามันสูงแค่ไหนนะ เนี่ยจากเท้านะจากเท้าว่าความสูง เนี่ยเพื่อนอยู่นู่น <laughs> มันสูงมากเลย สุดแล้ว ไม่เอาไม่กล้ายืน <laughs> โอ้ยเสียว <laughs> ก็ขอจะจบคลิปที่ one day trip วันนี้นะฮะ ที่ผมได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะ ก็มีวัดก็ที่ได้ผมไปก็คือวัดกลางบางแก้วนะครับ วัดแรกที่นครปฐมนะ ที่ที่สองที่มาก็คือบ้านบัวคาเฟ่ที่นี่นะครับ เป็นที่ที่สองนะสำหรับทริปนี้นะ ก็บ้านบัวคาเฟ่ก็ลองมาดูนะครับ อาหาร ราคาไม่แพงประมาณ เรท50-60ขึ้นนะ ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะครับ อร่อยด้วยประเด็นคืออร่อยและถูก วิวก็สวยอย่างที่เห็นนะฮะ ก็จะมีที่นั่งเล่นอย่างที่แล้วห้องแอร์แล้วก็ จุดถ่ายรูปอย่างที่ผมขึ้นมาตรงนี้นะฮะ มันเสียวแล้วมันสูงมากเลย <laughs> เพื่อนๆเราก็ลองมาดูนะฮะ คือผมเป็นคนที่กลัวความสูงจริง ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย